แด่ พระสงฆ์ อยากจะ ครับผู้ใดอยากจะบังสุกุลหาญาติพี่น้องเขียนชื่อนามสกุลแล้วมาเอาใส่ทองขันทองนี้นะ ผู้ใดจะช่วยเป็นธุระถือนี้ไปให้ก็ดีนะ <laughs> โอ้ผมกำลังเมาไม่อยู่
สวัสดีค่ะ
<laughs> กำลังเมามันกับไม่อยู่นะครับ เอาละก็จะพูดไปเรื่อยๆเท่าที่หน้าที่จะมี
เอากล้องยัด
ผ้าป่าวันนี้เจ้าภาพก็คือคุณชนกอนุสนคุณณัฐนิชาวัฒนพันธ์พงวัน
ดีละดีละ
และเพื่อนๆจากดันลัดมีจิตศรัทธาเป็นเจ้าภาพ ก็นั่งอยู่ข้างหลังผมเนี่ยฮะมีอะไรก็เตรียมไว้เตรียมให้ดีนะ จัดการให้เรียบร้อย แล้วก็มีต้นพระป่าสมทบมีหลายต้นเหมือนกันมีต้นใกล้ๆแม่ตู้ทองคำแม่ตู้คำแสน และทางโน้นอีกแล้วก็จะทำร่วมกันถวายพร้อมกัน รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วก็จะ ทำงานพิธีถวายผ้าป่าวันนี้อาจจะไม่ต้องทำวัดเช้าหรือยังไงท่านอาจารย์ครับผม ไม่ทำก็ได้เนาะ หรือผู้ใดอยากทำแต่ว่าคนที่บวชชีพราหมณ์ก็ได้ทุนไปก่อนเพื่อนเพราะทำตั้งแต่ตี 5โน่น ที่จริงตอนบอก6 โมงแต่พอดีอาจารย์มาก็เลยมาทำตี 5เวลานี่ก็สำคัญเหมือนกันนะทำให้ปรับตัวไม่ทันอะไรก็ไม่เป็นไรครับปรับไปตามสิ่งแวดล้อมเข้าไป ก็เป็นไม่เป็นไรปรับไปตามสิ่งแวดล้อมก่อนหน้าหลังนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ อย่าไปขัดข้องเรื่องสิ่งของอย่าไปขัดข้องเรื่องเวลา ทำตัวให้สบายสบายแล้วก็จะสบายไปเอง บางทีมันยืดหยุ่นมันปรับเปลี่ยนได้ ขอช่วยกันนะครับก็เวียนมาข้างหน้ามันพอเวียนได้เนาะไม่เป็นไร